รายการไอเดียมาแล้วจ้า
คุณผู้ชมคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริงๆนะคะว่าวันนี้ค่ะการแต่งหน้านะคะ ไปขนานกับการเป็นหมอดูได้อย่างไรนะคะเราต้องสัมภาษณ์กับแขกรับเชิญในวันนี้ค่ะเดี๋ยวอาจจะให้เขาดูหมอให้ด้วยเนอะ
อืม ครับ
คุณอัชชาชยาวิไลแก้วนะคะหรือว่าอาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะสวัสดีค่
ครับ ครับผม
สวัสดีค่
ะ
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
ะ
โอ้โหอ่อนแหนฝากเนื้อฝากตัว
อาจารย์ครับ
แหม
อีกแล้วอันนั่น
ดูอะไรบ้างอยากดูอะไร
ฝากเรื่องตัวด้วยนะอาจารย์ครับ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
บ้างอยากดูอะไรบ้าง
เวอร์ที่สุด นะก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยเพราะว่าพี่ปุ๋ยเกริ่นมาเราก็ตกใจจริงๆ
ค่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอมีการประกวด
อืม
มีการ
หมอดูด้วย
โอ
ประกวด
้
เหรอมันเป็นยังไงคะช่วยเท้าความนิดนึง
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วการประกวดเนี่ยนะคะก็เริ่มจากบริษัท โมโนนะคะโมโน
ค่ะ
ใช่
เทคโนโลยีนะคะ
ค่ะ
โดย horolive.com นะคะ
อืม
ซึ่งเป็นผู้จัดการประกวดครั้งนี้ซึ่งมีมาตั้งแต่ซีซั่นแรก
ค่ะ ค่ะ
ซีซั่นแรกนี่ก็จะเป็นอาจารย์ต่ายดาริกาได้ที่1ที่2ก็คืออาจารย์แบงค์สเก็ตกรรมขยำกระดาษนั่นเอง
ครับผม อืม โอ
อ๋อที่อยู่ช่องเรา
อ๋อของเรา
้
ใช่
นี่เอง
นั่นเอง
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ
แล้วก็ ของอาจารย์แพทนี่ก็คือประกวดในซีซั่น2เมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะที่1ก็จะเป็นอาจารย์หนุ่มหมอดูพลังจิตนะคะส่วนอาจารย์แพทก็จะใช้ศาสตร์ในเรื่องของลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะ
ครับ อืม โอ
นี่นั่นแหละ
้
งงไหมคะคุณผู้ชมว่าเขานำเกณฑ์อะไรมาตัดสิน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ในการประกวดกัน
ตัดสินยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ
ตัดสินยังไงคะ
ครับผม
คือจริงๆแล้วการประกวดหมอดูก็ต้องบอกกันเลยไว้เลยว่าความแม่นยำในอันดับหนึ่ง
โอ้แน่นอนนะใช่
อืม ครับ
นะคะ
ไหมคะ
คือบางทีอย่างเงี้ยคุณดูดีแหละแต่มันไม่มีความแม่นเลยใครที่ไหนจะเชื่อ
ก็เป็นหมอดูไม่ได้ใช่
ครับผม
อันนั้นคือหลักเลย
ใช่ไหมคะ ความแม่นยำ 80% แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ก็ในเรื่องของคำพูด
อื
นะคะบุคลิกองค์ประกอบต่างๆอีก
ม
20%
ครับผม
นี่แหละค่ะตรงนี้แหละความน่าสนใจตรงนี้ความแม่นเนี่ย
ใช่
มีอยู่ในหมอดูทุกท่านอยู่แล้วเพราะ
ใช่
ค่ะ
แต่ละท่านที่มาประกวดเนี่ยมีชื่อเสียงทั้งนั้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเอ๊ะเราต้องทายอนาคตเหรอไม่ใช่
นะคะ ค่ะ
ครับผม
เพราะหลักการประกวดนี้ทายสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว
อ๋อสิ่งที่มันผ่านมาแล้ว
อ๋ออย่างเช่นอย่างการประกวดเกิดอะไรขึ้นคะตอนนั้น
อย่างสมมุติว่าอย่างในรอบสุดท้ายเลยเดียวกันนะคะในรอบสุดท้ายเนี่ยเขาจะมีปรัชนีมาให้ปรัชนีเนี่ยนะคะเขาจะบอกแค่วันเดือนปีเกิดเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ ไม่บอกให้ไม่เห็นเลย
จะไม่บอกเพศไม่เห็นเลย
ค่ะ
เขาก็ให้วันเดือนปีเกิดมาแล้วเขาก็จะให้ทายว่าปรัชนีท่านเนี่ยเพศอะไร
โอ้
แล้วก็ปรัชนีท่านนี้นะคะมีตำหนิที่ไหน
โอ้
โอ้
อืม
แล้วก็ปรัชนีท่านนี้ใส่เสื้อสีอะไรอะไรประมาณนั้น
ว้าย
เหรอ
อย่างนี้เลย
แล้วก็ให้ทายว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นกับเขามาก่อน
โอ
พื้นดวงเป็นยังไงเพราะฉะนั้น
้
โอ
แล้วหมอ้ทุกคนก็จะต้องมาขับเคี่ยวกันในเรื่องของการ
ศาสตร์ของตัวเอง
พยากรณ์โดยใช้ศาสตร์ของตัวเอง
อ๋อ
โอ
ในการพยากร้ณ์
อ๋อ แล้วศาสตร์ของอาจารย์นี่เป็นแบบแนว
แล้วมี
เป็นแบบไหน
ไหนฮะ
อ๋ออาจารย์ใช้ลูกแก้วค่ะ
อ๋อ
ลูกแก้วไอยคุปใช่ไหม
อันนี้เตรียมมาให้ดู
อ๋อนี่ครับอ๋อนี่ฮะลูกแก้วนะฮะ
คะ หน้าตาเป็นแบบนี้
อ๋อ
ใช่
ให้คุณผู้ชมดูนิดนึงนะ
ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่นะลูกแก้วเป็นอย่างนี้ฮะ
คะ ใช้เป็นศาสตร์จากลูกแก้วนะคะหลายสีทีเดียว
เนี่ยค่ะ ค่ะ หลากสีค่ะ
นะคะและอย่างอาจารย์แพทย์เวลาทำนายเนี่ยใช้ยังไงคะต้องมี
ค่ะ
เออ
ก็
วิธียังไงคะ
ถ้าโดยหลักๆโดยหลักๆแล้วนะคะถ้าเกิดว่าสมมติใน
พี่ปุ๋ยจะแต่งงานเมื่อไหร่อะไรยังไงอย่างนี้ดูได้ใช่ไหม
คงนับลูกแก้วไม่ได้
เรื่องของ การ <laughs> ในเรื่องของการพยากรณ์เนี่ยเราเป็นลักษณะของการตั้งคำถามถามตอบ
ค่ะ
ครับ
ถ้าตั้งคำถามถามตอบเนี่ยเราก็จะใช้เขาเนี่ยตั้งจิต
อืม
ตั้งจิตแล้วก็อธิษฐานแล้วเลือกลูกแก้วมาหนึ่งลูก
อืม
นะคะ
ลองเลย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 ลอง
อย่างเช่นคุณนัทเลยดีกว่า
เลือก
เลย
ลองได้เลยไหมคะ
อะไรก็ได้ใช่ไหม
เลือกเลยอธิษฐาน
เลือกอะไรก็ได้ใช่ไหม
แต่บอกไว้
เลย
ค่ะ
ก่อนว่าลูกแก้วจะบอกระยะเวลาไม่ได้เราต้องบอกระยะเวลาด้วยตัวของเราเองแล้วเราก็ถามว่าสมมติว่าเรา
เช่น ภายใน 3วันนี้ภายใน4เดือนนี้
ภา ยในปีนี้เรามีโอกาสได้แต่งงานไหม
อืม
หรือภายในอีก5 ปีนี่เราจะหมดไหมอะไรประมาณนี้
เราเป็นคนกำหนดเวลาเอง
เรากำหนดเวลาแล้วลูกแก้ว
สามารถดูได้สดๆตรงนี้เลยไหมคะ
ค่ะได้ลูกแก้วก็จะตอบว่าสิ่งที่คุณกำหนดมาเนี่ยคุณได้หรือไม่ได้
นี่เริ่มที่คุณนัทเลยค่ะลองดูคุณผู้ชมค่ะ
อธิษฐานเลย อธิษฐานเลยอธิษฐานเลยญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ฮะ
อธิษฐานเลย
คนนี้ถามถึงคนนี้
เอาอีก
คนนี้
เลย
แล้วโอ้
เลย
อยากรู้คนทั้งประเทศเขาก็อยากรู้
ย
เอาเลยเอาเลย
ตากล้องโปรดิวเซอร์ sound
เอาแล้วเอาแล้ว
lighting เขาอยากรู้หมดเลย
คืออธิษฐานเสร็จปุ๊บแล้วก็จับลูกแก้วเหรอฮะ
อ่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
า
กำหนดเอง
อธิษฐานก่อน
อธิษฐาน
ภายในปีนี้
ภายในนี้ทำไมครับ
หรือป่ะได้เป็นแฟนกันหรือไม่
ฮะ
เอาได้ครับได้ได้
อาดาอยากรู้เห็นไหมพี่ปุ๋ย
อ่า ตั้งจิตดีๆนะคะนึกถึงหน้าเขาด้วยไม่ใช่แบบตั้งจิตหยิบปุ๊บนึกถึง
อันจริงดีครับโอเคครับ โอเคได้ครับ
มองรองเท้าสิ
แฉไปอีกคนนึงไม่ได้นะ
รองเท้าเห็นอะไรครับ
มองรองเท้า
มองรองเท้าเห็นรองเท้าที่เขาให้
นาย นายเนี่ยโอ้โห
เอามา
โอเคครับ
ตั้งจิตค่ะ
นึกถึงหน้าเขาใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็นึกถึงคำถามด้วย
คำถามนั้น
อืม
แล้วก็มือไหนคะ
ใช้มือซ้าย
โอเคครับมือ
มือ
ค่ะ
ซ้ายนะฮะ
ซ้ายกี่ลูกคะ
ค่ะ หนึ่งลูกค่ะ
ค่ะ
นี่
ไม่ได้
วางเลยนะคะสิ่งที่คุณอะไรเอ่ยน้องชื่ออะไรคะ
ผมชื่อนัทครับ
คุณนัทค่ะ
คุณนัทนะคะเรื่องมาลูกแก้วของเทพเอเลสเทพแห่งสงครามเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามเรื่องความรักจะได้เป็นแฟนกับเขาไหมใช้ระยะเวลานานหน่อยค่ะ
ตีกัน
อืม
แล้วก็ต้องบุกต้องลุยต้องอะไรต้องแบบเราต้องเข้าหาไม่ใช่รอให้เขาเข้ามาอย่างเดียว
อ่าฮะ
อ
ไม่ได้เพราะเทพ
ครับผม
ืม
เอเลสคือการต่อสู้
อ๋อ
การแย่งชิงการลงสนามเพราะว่าคนที่คุณนัทหมายมั่นปั้นมือนี่ก็
อืม
ครับ
มีคู่ต่อสู้ที่แบบ ไม่น้อยหน้ากว่าคุณทีเดียวล่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดจะลงสนามกับเขาคุณก็จะต้องออก action น้อย
อืม อืม ครับ โอ้โห
ว้า
โอกาสแห่งการได้เนี่ยนะ
ว
ครับผม
มีเหมือนกันแต่ว่ามันใช้ระยะเวลายาวนาน
ครับ
สมน้ำหน้า
อ๋อ อะไรล่ะ
นะคะก็คลายสงสัยกันไปแล้วนะ
ค่ะ
ต่อไปนะครับคุณอุ๋ยครับปีนี้จะได้แต่งหรือเปล่าครับผม
คะ
เอาครับตั้งจิตอธิษฐาน
ตั้งจิตมือซ้าย
นึกถึงหน้าคุณต๊อกสุปกรณ์ไว้
ว้าย
วาย ไม่ใช่นะ
เอาเหรอ
คนที่เขาซุ่มไว้ไม่ใช่คนนี้
อ๋อ อ่ะเอาเลยครับตามสบายครับ
เอาเลย แต่งงานไหม
อุ้ยเสียว
เสียวเลยเหรอ
อยู่ไหนคะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อคนละสี
ไอ้
มีแววสมหวัง
ถามว่ายังไงคะ
ก็ภายในปีนี้
ค่ะ
จะได้แต่งงานคนนี้ไหม
อ่า
มีโอกาสสมหวังนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณเลือกมาเนี่ยเป็นลูกแก้วของเทวีมาอาร์สเทวีแห่งความยุติธรรมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณต้องใช้เหตุและผลให้มันมาก
เห็นไหม
<laughs> ซึ่งไม่ค่อยมี
ๆอย่าพยายามใช้อารมณ์ค่ะเพราะอารมณ์มันจะเป็นตัวหักเหและเป็นตัวผลักดันให้ความหวังคุณล่าช้าออกไป
ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องมีเหตุมีผลและเข้าหาทางผู้ใหญ่
อ
โอ้
อ่า
ืม
เข้าทางผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ค่ะ
เข้าทางผู้ใหญ่
พี่ปุ๋ยคะ
เดี๋ยวฉันไปขอให้เดี๋ยวฉันไปขอผู้ชายให้
ไปคุยให้หน่อย อ๋อนะคะ
ค่ะ
ก็คลายสงสัยกันไปแล้วนะคะ
ครับผม
ต่อไปพี่ปุ๋ยค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ที่พี่ปุ๋ยเลยค่ะไหนๆวันนี้เราก็อยู่กันครบทีมเลยนะคะสักหนึ่งคำถามพี่ปุ๋ยค่ะ
เอาเลยครับเชิญครับพี่
อ่ะเชิญค่ะ
นัดอยากให้ถามอะไรอ่ะอยากให้ถามอะไรดีอ่ะ
ไม่มีอะไรจะถามเลย
เนื้อคู่ประตูถัดไป
เนื้อคู่เหรอคงเลยวัยแล้วล่ะ
อ๋อไม่แน่หรอกใครไปรู้ล่ะ
ไม่มีถ้ามีต้องเด็กกว่าเท่านั้น
ถามอะไรดีอ่ะ
ถามเรื่องงานก็ได้นะคะพี่
ใช่
อ่ะ
มือซ้าย <coughs> ถามว่า ไม่ลุ้นอุ้ย
อุ๊ยตายแล้ว
ค่ะ
สีสวยจังเลย
สามคนไม่โดนสีซ้ำกัน
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่เหมือนกัน
เลย
อืม
ถามว่าไงคะพี่ปุ๋ย
เกี่ยวกับอะไรคะพี่
ถามเรื่องการงาน
ค่ะว่า
ค่ะปีนี้เป็นปีทองของพี่ปุ๋ยเลยนะคะ
โอ้
เรียกได้ว่า
อีเวนต์ตลอดเวลา
งานเข้าชนตลอดชื่อเสียงโด่งดังกระจัดกระจายค่ะ
โอ้
อืม
นะคะสิ่งที่พี่ปุ๋ยเลือกมาก็คือเทพฮอรัสเบเดตีซึ่งเป็นลักษณะสันฐานเป็นนกเหยี่ยวซึ่งจะบินที่สูงมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ค่อนข้างเด่นชัดและก็มองการไกลได้ดีที่สุดเพราะ
อืม
ตายตายยาว
ฉะนั้น งานตรงนี้จับงานด้านที่เกี่ยวพันกับคนต่างชาติไว้ส่งผลดีมากค่ะ
โอ
โอ้้ go to Japan
เออ
เออไปบ้างไปบ้าง
ต้องผูกพันกับต่างชาติเอาไว้
ค่ะส่งผลดีมาก
จริงๆดวงอะสมพงษ์กับฝรั่ง
อ
อ๋
ค่ะ
ืม
อนะคะ
มีคน
ก็
นี่เป็นคร่าวๆนะคะแหมหลายท่านหนูคิดว่าอยากจะมาลองแบบนี้บ้างจัง
บอกหลายคนละ
ใช่
เลยอะค่ะ
ค่ะ
นั่นโทรไป
ผมอ่ะ
นี่
เลย
ผมนะอยากจะถามสัก100คำถามเลยอะตอนเนี้ย
แหม
หลังไมค์หลังไมค์
หลังไมค์อะ
ตอนแรกทำไมไม่กล้าชักจะมันแล้วใช่
ค่ะ
เรามาเข้าเรื่องดีกว่าครับผมกับการแต่งหน้าฮะตาม
ไหม ค่ะค่ะ นะ
ใช่
ราศี
เพราะอาจารย์
เออใช่ใช่
ครับ
เรียนแต่งหน้าที่ MTI
อ๋อจริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะจะบอกว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ปุ๋ยด้วย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันงงมากเลยคือไปเรียนตอนนั้นนี่เป็นหมอดูอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ เป็นหมอดูอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วตัวเองเป็นคนที่ชอบอะไรสวยๆงามๆอยู่
ด้วยใช่ไหมคะ
อื
แล้วเป็นคน
อ๋
ม
ชอบแต่งหน้าตัวเอง
อ
ครับ
ชอบซื้อเครื่องสำอางจะทำยังไงให้ซื้อเครื่องสำอางได้ไม่รู้สึกผิด
ค่ะ
อืม
มาก
โอ้ใช่
เป็นช่างซะเลยเพราะว่าเราซื้อปุ๊บเราก็ไปใช้แต่งกับลูกค้าเราด้วย
นี่
ครับผม
อะไรประมาณนั้น
แล้วสีไม่เพี้ยนตรงตามเป๊ะใช่ไหมคะ
ก็ไปเรียนแต่งหน้าพอไปเรียนแต่งหน้าเสร็จแล้วเนี่ยก็อยู่ในแวดวงเมคอัพได้ค่อนข้างใช้ระยะเวลานาน
ค่ะ
ก็มาเรียนศาสตร์ในเรื่องของการพยากรณ์แต่ศาสตร์เนี้ยก็เรียนมากว่า5ปีแล้วนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็มันก็เอามา adapt กันได้
นี
เออ
การที่เราเป็นหมอดูเราไปคุยกับ
่ ค่ะ
ใช่
ลูกค้าเราก็
ค่ะ
ใช่
สามารถที่จะเสริมเขาบอกอุ๊ยวันนี้คุณไม่เหมาะกับสีนี้นะเดี๋ยวคุณไปติด้ต่อไปเจรจาใครคุณจะพลาดนะ
โอ ค่ะ
เปลี่ยนสีซะเหอะเสื้อก็เปลี่ยนสีซะ
อ๋อ อืมอืม
นี่
มันก็เลยทำให้เป็นเทคนิคที่ว่าเราสามารถที่เอาหมอดูเนี่ยควบคู่กับการแต่งหน้าไปได้ด้วย
โอ
โอ้โหคิดไม่ออก
เห็นไหม้ เห็นไหมคุณ
คาดไม่ถึงจริงๆ
ใครจะคิดใครจะคาดว่าอาชีพหมอดูกับอาชีพแต่งหน้า
ใช่
จะไป
อืม
ไปด้วยกันได้
ด้วยกันได
ไปด้วยกัน้ได้แล้วเสริมซึ่งกันและกัน
แล้วลูกค้าเยอะด้วยนะคะบอกไว้ก่อน
ค่ะ
ใช
เพราะว่ามันจะปากต่อปากอุ๊ยเอาช่างคนนี้สิเขาดูดวงได้ด้วยนะ
่
น
อะไรประมาณนั้น
เออี่
โอ้ใช่เวลาไปแต่งหน้าให้เราทีเนาะ
คือแต่งปุ๊บดูโง่เฮงให้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้ย เลิศค่ะโอ้โห่นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่เราบอกแล้วเลยค่ะว่าไม่จำกัดอาชีพจริงๆสำหรับการมาเป็นช่างแต่งหน้า
ใช
ครับผม
ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยหนึ่งอย่างว่าเเป็นหมอดูก็เป็นช่างแต่งหน้าได้จริงๆใช้เวลา
อืม เป็นได้
อืม
เรียนอยู่นานไหมคะตอนนั้นกับ MTI
MTI นี่ก็ตอนนั้นเรียนทั้งคอร์ส1และคอร์ส2 นะคะ
ครับ
ค่ะ
อืมเรียนธุรกิจบันเทิง
ก็เรียน
โอ
ด้วย
เป็นธุรกิจบันเทิงด้วยก็คือได้มีโอกาสไปฝึกงานเกี่ยวเรื่องของการแต่งละครเวที
้
ครับ
โ
แต่ง
ผม
ห
ตามกองถ่ายอย่างเงี้ย MTI ค่ะเป็นคนจัดสรรให้พา
อ
สุดย
ไป
ื
อดนะค
ม
นะคะ
ะแต่ตอนนี้ก็ทำสองอาชีพเลยใช่ไหมคะ
ถามนิดนึง
ใช่ค่ะสองอาชีพควบคู่
ใช่
อืม
ตอนแรกเลยที่คิดจะเรียนแต่งหน้า
กันไป ค่ะ
ทำไมเลือก MTI
เออนั่นสิ
อ่าครับผม
คือเดิมทีแล้วนะคะก็แต่งหน้าเนี่ยเคยไปเรียนกับอีกสถาบันหนึ่งซึ่งแต่งหน้าตัวเองสวยมากแต่พอ
ค่ะ
ค่ะ
ไปแต่งหน้าคนอื่นไม่ค่อยสวยเลย
อ๋
อืม
ค่ะ
ทีนี้ก็เพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่าทำไมไม่แนะนำไปเรียนที่
อ
MTI ดูสิเพราะที่นี่นะคะจะสอนให้เราแต่งหน้าคนอื่นมากกว่าแต่งหน้าตัวเอง
ครับ อ
อืม
เพราะ
ืม
เป็นช่าง
เป็น
ใช่
จริงๆ
ช่าง
พอเราไปเรียนปุ๊บเราถึงรู้ว่าโอ้ยเราไม่ได้แต่งหน้าตัวเราเองเลยหน้าเราเป็นแบบให้คนอื่นแต่งเราต้องไปแต่งกับคนอื่น
อืม อืม
แล้วเรา
ครับ
จริงจริงจริง
จะลองแบบหน้าได้ทุกแบบเลยเราก็จะรู้ว่าจุดบกพร่องของแต่ละหน้าเนี่ยมันเป็นยังไง MTI จะสอนใน
อ๋อ โอ้โห
อืม
เรื่องของการแก้ไขรูปหน้าได้เป๊ะมาก
นี่แหละค่ะเมื่อตัวจริงมาเจอกับตัวจริงโอ้
อืม
ใช่ครับผม
โหก็เลยแบบโด่งดังขจรไกลแล้วก็เป็นฝีมือจริงๆเลย
อืม
แสดงว่า
อืม
ค่ะ
เรียนก่อนประกวด
นะคะ
ก่อนประกวดค่ะ
ด้วย
ก่อนประกวด
นะคะซึ่งเราก็เห็นตรงนี้เลยนะคะจาก
ใช่
ครับ
บุคลิกการพูดคุยนะคะความน่าเชื่อถือในคำทำนายนะคะ ครบจริงๆวันนี้ถือว่าเป็นหมอดูอีกท่านหนึ่งเลยที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกแบบเชื่อไปแล้วกว่าครึ่ง
อืมขอบคุณค่ะ
ใช่ครับใช่
เลยนะคำทำนายยังไม่ออกเลยนะ
ไม่ได้มาแค่นี้นะคะ
ค่ะ
Beauty Today วันนี้ที่ประเดิม
อ๋อ
ราศีมังกรอาจารย์ก็อยู่กับเราใน
ค่ะ
วู้
รายการ
ค่ะ
โอ
Beauty Today ที่อ่านวันนี้ด้วย
้ ครับผม
ค่ะ
งั้นใครที่เป็นสาวราศีมังกรนะ
ประเดิม สีมังกร
อ่า
คะต้องติดตามเลยคนที่เกิดตั้งแต่ประมาณช่วงวันไหนนะคะ
อืม ค่ะช่วง 16 มกราถึง 15 กุมภานะคะแต่ถ้าเอาโดยหลักๆแล้วไปคำนวณหาตามลัคนาคือเวลาเกิดเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันจะเป๊ะกว่า
นะคะ
เพราะว่าราศีมังกรเนี่ยเอาจุดลัคนากำเนิดเนี่ยเป็นตัวตั้ง
โอ
นะคะ
เดี๋ยวให้อาจารย์โปรยคร่าวๆกับราศีมังกร
้
นิดๆว่า
ครับ
ค่ะ
เขาจะเป็น
ผม
โปรยน้ำจิ้มนิดนึง
ยังไงปีนี้
อ่าสาว
สาวราศีมังกร
สาวราศีมังกรเนี่ยนะคะลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของแข้งขายาวๆหน่อย
จริงค่ะถูก
อืม
ค่ะ
ต้องเลยค่ะ
หาเหรอคะ
แข้งขายาวๆรูปร่างก็จะ
มังกรเหรอคะ
ยาวไหม
เพรียวๆหน่อย
เอาเพรียวค่ะเพรียว
เพียวๆไม่มีอะไรเลยค่ะแบน
นะคะ อ่านะ
เพียวหรือแบนคะ
<laughs> เพรียวเพรียว
<laughs> รูปหน้าก็จะเป็นลักษณะของการเหลี่ยมๆบางอันก็จะมีรูปยาวผสม
อ๋อยังไม่ได้โบฮะเหลี่ยม
นะคะแต่สาวราศีมังกรเนี่ยบ่ง
อืม
ค่ะ
บอกไว้ถึงในเรื่องของความสามารถในการทรหดอดทน
โอ้ใช่ใช่
เออ
จริง
ทน
ทนทนทน
อืม
ฉันเชื่อ
ทนมือทนน้ำทนฝนสีทนได้ตลอด
ทนมือทนเท้ามาก
ใช่ทุกอย่างโดนทุกอย่างแล้ว
ทนทน
นะคะแต่ก็เป็นคนฉลาดในการใช้ความรู้มาก
ค่ะ
อ๋
เออฉลาด
นะคะฉลาดในเรื่องของการเจรจา
อ ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยเกรงกลัวอันตรายค่ะ
โอ
อื
โอ้ยไม่เคยกลั
้
ม
วเลยค่ะลุยตามไปดึกดึกดื่นดื่นตามไปทุกที่เลยค่ะ
<laughs>
นะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องไม่สงสัยดิฉันอะไรคะพี่ปุ๋ย
ค่ะ
อ๋อค่ะหมายถึงเรื่องงานค่ะเรื่องงานนะคะดึกดื่นดิฉันก็บ่อยย่านดิฉันอ่านรายการถึงตีหนึ่งก็ไม่เป็นไรอยากให้งานเสร็จอะไรอย่างนี้เป็นหนึ่งในสาวราศีมังกรเหมือนกัน
เออ ครับผมเรื่องงานใช่ไหม อ๋อ อ่า ครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้แบบในรายการ
ผม
Beauty Today มีชื่อดิฉันนะคะเป็นสาวสวยอีกท่านหนึ่งใช่ไหมคะพี่ปุ๋ย
เอาละฮะ เป็นใครครับผม
โอ้ยเป็นเจ้าสำนักเลยค่ะคุณจันจิราจันโฉม
อ๋อจริงเหรอฮะ
นะคะผู้บริหารสถานี S Channel นี่แหละ
คุณ
เออเออเออ
นะคะเราราศีมังกรเหมือนกันวันนี้จะมา
มังกรเหมือนกันเหรอ
ใช่ต้องอัญเชิญมาเปิด
เป็นแบบ
โอ
ค่ะ
เทปแรกเลย
ใช่แล้วนะคะเดี๋ยวได้เจอกัน้แน่นะคะสาวเจ้าของราศีมังกรกับหมอดูที่จะมาทำนายให้คุณผู้ชมแล้วก็คุณลูกจันทร์บันทึกเทปกันและจะออกอากาศในวันที่
ค่ะ
อาทิตย์
วันอาทิตย์นี้
วันอาทิตย์นี้
ต้องติดตามในรายการ Beauty Today นะคะ
22
ครับผม
แล้วก็มีฝากข่าวอีกสักนิดนึงในเรื่องของการ
ได้เลยค่ะ
การประกวด
ประกวด ศึกชิงเจ้าหมอดูซีซั่น 3 ซึ่ง
เชิญค่ะ
ครับผม
กำลังจะเปิดรับสมัครแล้วตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะทาง horolive นะคะ .com ตอนนี้ก็ ประกาศเปิดรับสมัครแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหมอดูคนไหนที่มีความพร้อมหรือมีความเชี่ยวชาญในศาสตร์นะคะอาจจะเป็นศาสตร์แปลกๆใหม่ๆก็ได้
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้
นะอะไรก็ได้นะคะถ้าคุณมีความเชื่อมั่นคุณก้าวเข้ามาเวทีนี้เปิดรับเสมอเพราะเวทีนี้เป็นเวทีที่จะคัดเลือกเอาหมอดูที่มีมากความสามารถนะคะเป็นเวทีที่จะค้นหาศาสตร์แปลกๆใหม่ๆซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เชื่อว่าตรงนี้เป็นที่บรรจบพบกันระหว่างผู้ที่ชื่นชอบการดูดวงแล้วก็นักพยากรณ์
สมัครได้ที่ไหนบ้าง
อืม
ตอนนี้นะคะก็โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 02-582-0720 นะคะเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยบาง
ค่ะ
เข้าไปดูทางเว็บไซต์ตอนหลังได้ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงจัดทำยังไม่เรียบร้อยดีที่
แต่ว่าเข้าไปดูใน
เดี๋ยวจะมีใช่
www.hololive.com
hololive.com ได้ตลอด
เข้าไปดูได้เรื่อยๆแล้วก็จะบอกว่าพี่ปุ๋ยจะไปเป็นกรรมการตัดสิน
เอา
จริงหรือเปล่า
หมอดู
จริงเหรอฮะ
จริงหรือเปล่าคะจริงหรือเปล่า
ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
โอ้โ
โอ
นะคะ
้
ห
แล้วก็สำหรับคนที่ชื่นชอบในเรื่องของการพยากรณ์กับตัวศาสตร์ของลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถโทรมาจองคิวดูดวงได้นะคะที่ดอกจัน
ค่ะ
3362306 ค่ะก็อันนี้เป็นเบอร์ของอาจารย์แพทย์โดยตรง
อืม
เบอร์ตรงอีกที
เลย
ค่ะ
ค่ะอีกดอกจัน
ดอกจัน 3362306 ค่ะ
ดอกจัน
อ
นะคะเอาละค่ะ
ืมครับ
แต่แฟนๆรายการ
รายละเอียด
Beauty Today ไม่ต้องกังวลนะคะอาจารย์แพทย์อยู่กับเราหลายเทป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ในช่วงเปิด
อืม
ค่ะ
นะ
แรกๆเรียง
ครับผม
คะ
ไปตามราศีเลย
ค่ะ
เริ่มจากราศีมังกรวันนี้
จะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ราศีอะไร
และควรจะแต่งหน้าแบบไห
แต่งแบบไหน
อ่า
น
ให้ส่งเสริม
เอาล่ะพี่ปุ๋ยหมอดูเนี่ยดูพี่ปุ๋ยมาเยอะแล้วคราวนี้พี่ปุ๋ยต้องไปตัดสินหมอดูบ้าง
โอ
ใช
หนัก่ใจไหม
้
ค่ะ
คะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตการเป็นกรรมการที่เราต้องตัดสินหมอดู
โอ
ซึ่งเราก็ถามเขา
้
ค่ะ
ว่าใช้เกณฑ์อะไรก็คือดูบุคลิกภาพหมอดูเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องมี
ค่ะ
เออ
บุคลิกที่ดี
ใช่
คุณภาพที่ดี
ใช่ค่ะ
ด้วย
มาก
ใช่
เสื้อผ้าหน้าผมดู
ต้อง
ค่ะ
ลุค
เป๊ะ
ดูความน่าเชื่อถือ
ครับผม
ค่ะ นะคะก็เดี๋ยวจะได้ดูอะไรกันที่เรียกว่าใหม่ๆเลยในวงการของเรานะคะเร็วๆนี้ใช่ไหมคะจะมีการ
ใช่
ใช่ค่ะก็
ตัดสินกัน
พฤษภาก็รับสมัครละ
ประมาณเดือนพฤษภาก็จะอาจจะแถลง
อืม
แถลงข่าว
ปิดรับสมัครวันที่ 20 พฤษภา
ค่ะ
อ๋อ
นะคะ
เดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนนะคะโหถ้าจะสนุกนะงาน
ครับผม
ค่ะ
นี้ MTI นี้ไปจับมือกับอะไรนี่เด็ดทั้งนั้นนะฉันอยาก
เออเนอะ ใช่
ค่ะ
เห็นมากเลยอ่ะนะ
เดี๋ยวพี่ปุ๋ยนะฮะจะเอา
อัปเดต
ภาพให้ดูกัน
ใช่
นะ
อือฮึ
แล้วก็ราศีมังกรของคุณก็เตรียมตัว
คะ
นี่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นลืมให้ดู
นี่
อ่
ได้เลยค่ะ
<laughs> อันนี้ก็คือเป็น
า
รวมใช่ไหมคะ
โปรไฟล์ทั้งหมดนะคะ
ครับ
ค่ะ
จากซีซั่นแรกถึงซีซั่น2นะคะ
เป็นรวม
อืม
ค่ะเป็นรวมทั้งหมดใช่แต่ละท่าน
แต่ละท่านนะคะที่ผ่านเข้ารอบแล้วก็ 10 อันดับเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเป็นนักพยากรณ์ที่ทาง horolive เนี่ยเฟ้นดูแล้วอันนี้ก็คือที่1นะคะอาจารย์ต่ายซีซั่น1
ครับ อ๋อ
นะคะ
นะคะแล้วก็อันนี้ก็คืออาจารย์วังอันนี้ ก็ซีซั่น1เหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพลังจิตนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นซีซั่น2อันนี้คือที่1นะคะ
เราไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
ครับ
อาจารย์หนุ่ม อันนี้คืออาจารย์แพทค่ะ
นี
นี
นี่่นะคะโอ้
โอ้้
นะคะ
โหก็เรียกว่าแต่ละท่านเห็นไหมคะทั้งบุคลิกภาพความแม่นยำนะคะมารวมกันอยู่ได้ในที่เดียวจริงๆถ้าทางจะมันนะมันขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
ด้วยแหละนะคะแล้วก็ทำให้วงการหมอดูในประเทศไทยเนี่ยคึกคักขึ้น
ใช่ครับผม
ค่ะ
คนที่จะเข้าไปดูก็แบบอยากจะเห็นอะคนที่ได้ตำแหน่งคนที่อะไรต้องมีความพิเศษอะไรยิ่งขึ้นด้วย
อืม ใช่
สุดท้ายสำหรับแค่รายการนี้นะคะเดี๋ยว
ครับผม
ค่ะ
เราต้องเจอกัน Beauty Today อีกสุดท้ายอยากให้ฝากแฟนๆ
ได้ค่ะ
ครับ
ทั่วประเทศที่กำลังชมอยู่ณขณะนี้ด้วยค่ะ
เชิญเลยครับผม
ค่ะก็ในเรื่องของการดูดวงนะคะ หลายคนอาจจะหาว่างมงายเป็นศาสตร์ที่แบบอุ้ยดูแล้วแบบจะเกิดความที่เราจะกลัวไปก่อนล่วงหน้าหรือเปล่า แต่อันนี้นะคะ จะบอกไว้เลยว่าการดูดวงคือการวางแผนชีวิตที่ดีที่สุดนะคะ เราไม่รู้หรอกเราเดินไปในทางมืดเนี่ย เราจะไปเจอขวากหนามหรือไปเจออุปสรรคอันตรายอะไรหรือไม่นะคะแต่การดูดวงคือการให้คำปรึกษาในการวางแนวทางชีวิตของคุณให้เดินไปถูกทางนะคะ
ครับผม
แล้วยิ่งมีศาสตร์ที่มีความน่าเชื่อถือเป็นสถิติที่สั่งสมกันมานานตั้งแต่โบราณ ก็เรียกได้ว่ามีความแม่นยำมากกว่าการทำนายทายทักแบบมั่วๆนะคะ
ใช่
หรือครูพักลักจำนั่นเอง
นะคะ
อืมนะครับผม
เอาละค่ะนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
โหเต็มที่มาก
จบรายการไปแล้วเราคงไม่ได้ไปกินข้าวที่ไหนอะค่ะเราคงนั่งอยู่แถวนี้ <laughs>
<laughs> อ่าปีนี้ปีนี้ปีนี้
อยากดูดวงพี่ปุ๋ยนะ อันเน็ตหนึ่ง
ฉันชอบเขาบอกอดทนอดทนอ่ะจริงก็จริงเนาะ
นะ ตอนนั้นตอนแต่งหน้านะพูดใหญ่เลย
ทำไมเดี๋ยว
เหรอ
จะเตรียมการวางแผนนู่นนี่นั่น
เหรอเหรอ
ฉันจะแต่งปีนี้แหละ
วันนี้เวลารายการเขาก็บอกว่าจะหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับเราจะแจกนะฮะ SMS 5
ค่ะ
SMS 5
รางวัล
อ๋อใช
รางวัล
เบอร์ที่ได้นะครับก็เบ่อร์081ครับ5590 MTI นะฮะ
อันนี้ปริ้นไม่ทันใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ทันครับผมต่อไปนะฮะ089
ค่ะ
4470 MTI นะครับต่อไปนะครับ081
ค่ะ
7792 MTI
ค่ะ
081 8509 MTI นะครับแล้วก็เบอร์สุดท้ายนะครับ086
ค่ะ
7456 MTI ครับ
นี่นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ส่งเข้ามาด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะอาจารย์แพทย์มากๆ
ครบถ้วนกระบวนความ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
เลยค่
ขอบคุณค่ะ
ครับอาจารย์แพท
ขอบ
ะ
ครับ
คุณค่ะ
อย่าลืมติดตามรายการ
ขอบคุณครับ
Beauty Today วันอาทิตย์นี้นะคะ
ครับผม
งั้นวันนี้ขอบคุณนะคะ MTI ด้วยนะคะที่มาแบบอกครอบทั้งรายการแล้วสนุกมาก
ใช่ครับ
<laughs> ครอบเหรอคะ
ขอบคุณพี่ปุ๋ยนะฮะขอบคุณมากๆพี่ปุ๋ยครับผมคร
ค่ะ ขอบคุณพี่ปุ๋ยค่
ขอบคุณค่
ั
ะ
บ
ะ
นะคะเอาละค่ะก่อนจากกันไปวันนี้ขอบคุณการแต่งหน้าจาก
นะ
BSC Cosmetology ขนตาปลอม BSC ปนัดดาค่ะ
น้ำดื่มน้ำแร่จากใหม่เจริญปุระครับ
นะคะงั้นวันนี้เราทั้ง4คนลาไปก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการไอเดียมาแล้วจ้า